สวัสดีครับ แฟนเพจ Kick Off Spinoza นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วันพฤหัสบดีที่ 7 กรกฎาคมนะครับเมื่อวานนี้ครับทัศนะยังคงอยู่ในแดนบวกรับทรัพย์นะครับวิสเซลโกเบมาท้ายเกมนะครับชนะ 2-1 กินเต็มกันไปนะครับวันนี้ครับฟุตบอลยังคงมีความน่าสนใจนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ผมจะโฟกัสไปที่เกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ G Power สถาบันทางการเงินนะครับที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ G Power เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับ1คู่ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์นะครับเป็นการเจอกันระหว่าง UCD เปิดบ้านพบกับโบฮีเมียนผลงานส่งบอลฟอร์มการเล่นตอนนี้ของ UCD ไร้วี่แววว่าจะดีขึ้นนะครับพวกเขาลงเล่นมาทั้งหมด 21 เกมซีซั่นนี้ชนะเพียงแค่ 1 เกมนะครับและผลงานเกมลีก 7 นัดหลังสุดนะครับพวกเขาเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวนะครับเรียกว่าแย่เป็นอย่างยิ่งแต่วันนี้ครับอย่างน้อยได้เล่นในบ้านนะครับรับมือกับทางโบฮีเมียนนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยมักจะมีปัญหานะครับยามออกมาเล่นนอกบ้านนะครับ10 เกมลีกนอกบ้านสะกดคำว่าชนะเป็นแค่ 2 เกมนะครับและ 3 เกมลีกนอกบ้านหลังสุดป่าใช้ด้วยนะครับเกมลุกก็แย่เกมรับก็ห่วยยามออกนอกรังเนี่ยหวังผลลำบากนะครับกำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่โบฮีเมียนนะครับบุกมาเป็นต่อที่ 1.25 นะครับผมมองว่าโอกาสที่ทีมเยือนเนี่ยจะบุกมายิงขาดเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากกัดฟันครับเชียร์บอลรอเชื่อว่าส่งบอลแบบนี้ UCD นะครับมีมุมสู้ได้แล้วก็อย่างน้อยจะไม่แพ้ขาดหรือแม้กระทั่งกินเต็มด้วยการยื้อผลเสมอได้เชียร์บอลลองเชียร์ทาง UCD นะครับในคู่นี้ขอให้ทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ